นี่แหละคือมือที่มีฝัน ที่พร้อมจะฝ่าฟันไขว่คว้าไปตามที่ใจมันต้องการ มือที่ไม่เคยแพ้ สื่อสารยืนยันว่าไม่ยอมทิ้งฝัน สี่แยกไร้เสียง
การประกันภัยคือการบริการความเสี่ยงภัยวิธีหนึ่ง เพราะเป็นวิธีที่ทำให้คุณสามารถลดภาระค่าใช้จ่าย อันเนื่องมาจากเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่อาจเกิดต่อตนเองและทรัพย์สินของคุณได้ทุกเมื่อ จะโอนความเสี่ยงภัยของผู้เอาประกันไปสู่บริษัทประกันภัย ดังนั้นในการสร้างความมั่นคงทางด้านการเงินให้แก่คุณและครอบครัว การประกันภัยจึงมีประโยชน์อย่างมาก สามารถเลือกซื้อประกันภัยในแบบที่เหมาะสม ในราคาที่คุ้มค่าที่สุด วันนี้เราจะไปพบกับอาชีพพนักงานธุรการฝ่ายสินไหมของคนหูหนวก ในบริษัทประกันภัยชั้นนำแห่งหนึ่งของประเทศไทยสวัสดีครับ พบกับรายการสี่แยกไร้เสียง กับผมปราโมท พรหมเมธ พิธีกรดำเนินรายการครับ อยากรู้ไหมครับว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ไหน ตอนนี้ผมอยู่ที่บริษัทวิริยะประกันภัยครับ ผมจะพาคุณมาพบกับคนหูหนวก ผู้หญิงคนหนึ่งครับ เธอเป็นผู้หญิงที่น่ารักมากๆเลยครับ แถมยังเก่งอีกด้วย เธอทำตำแหน่งธุรการฝ่ายสินไหมทดแทนครับ เธอเป็นคนหูหนวกเพียงคนเดียวที่ทำงานที่นี่ครับ สามารถสื่อสารและทำงานกับคนหูดีได้เป็นอย่างดี อยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าเธอเป็นใคร เราไปพบกับเธอได้เลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บริษัทวิริยะประกันภัยครับ เราก็ได้มาพบกับผู้หญิงคนหนึ่ง เธอสวยและมากความสามารถ เธอทำงานในตำแหน่งธุรการฝ่ายสินไหมทดแทนครับ น่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ เรามาพูดคุยกับเธอกันเลยครับ สวัสดีครับ ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ดิฉันพรเพ็ญพิมพิทักษ์ค่ะ
คุณเกิดที่ไหนครับ
ดิฉันเกิดที่จังหวัดหนองคายค่ะ
คุณอยู่หนองคายตั้งแต่เกิดเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ แล้วได้ย้ายเข้ามาเรียนต่อมหาวิทยาลัยในกรุงเทพที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตค่ะ
อืมเรียนสาขาไหนเลยครับ
เรียนสาขาคหกรรมศาสตร์เป็นหลักสูตร สี่ ปีค่ะ
แล้วต้องทำอะไรบ้างครับ
เรียนการทำอาหารเค้ก เรียนเกี่ยวกับอาหารค่ะ
และหลังจากที่เรียนจบแล้วได้ไปหางานทำที่ไหนบ้างไหมครับ
ก็ไปสมัครงานนะคะ ได้ข่าวว่ามีคนหูหนวกที่ทำงานอยู่ที่บริษัทวิริยะประกันภัย ได้ลองถามดูว่างานเป็นยังไง เขาก็บอกกันว่าดี ก็สนใจแล้วก็มาสมัครที่นี่ค่ะ
และก่อนที่จะมาสมัครเนี่ยมีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างครับ
ในตอนแรกที่เข้ามาสมัครก็มีการกรอกรายละเอียดการสมัครต่างๆค่ะ มีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งเป็นคนสัมภาษณ์ค่ะ สัมภาษณ์โดยการเขียน และดิฉันก็ผ่านการสัมภาษณ์ค่ะ ดีใจมากเลย ก็พยายามตั้งใจทำงาน จนสามารถทำงานได้อย่างดีค่ะ
พอคุณผ่านการสมัคร และเข้ามาทำงานที่บริษัท แล้วในแต่ละวันคุณต้องทำอะไรบ้างครับ
ในตอนเช้าดิฉันก็ไปทำการสแกนนิ้วมือเพื่อจะเข้าทำงานค่ะ แล้วก็มานั่งพักที่โต๊ะค่ะ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ทุกคนในที่ทำงานก็จะมีการสวดมนต์ค่ะ หลังจากนั้นก็เก็บสมุดสวดมนต์แล้วก็ทำงานค่ะ โดยนำเอกสารมาคีย์ข้อมูลในคอมพิวเตอร์ ถ้ามีส่วนไหนที่ผิดก็จะมีเพื่อนร่วมงานที่คอยเตือนและคอยสอนงาน และทำการแก้ไขใหม่ปรับเปลี่ยนให้ถูกต้อง ทำงานตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงวันก็พักรับประทานอาหารค่ะ ก็จะไปกินกับกลุ่มเพื่อนร่วมงานที่เป็นคนหูดี มีการพูดคุยกันว่าวันนี้จะไปกินกันที่ไหนกินอะไรดีประมาณนี้ค่ะ ช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาก็กลับเข้ามาทำงานคีย์ข้อมูลต่อ ทำงานจนถึงเวลาเลิกงานเลยค่ะ เลิกงานประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาหรือ สิบหกนาฬิกาค่ะ บางวันก็มีการทำ โอ ที ด้วย ถ้างานเยอะก็ช่วยกันค่ะ ทำงานต่อประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ แล้วก็กลับบ้าน ก่อนกลับก็มีการสแกนนิ้วมือ แล้วก็กลับบ้านค่ะ
เอกสารเป็นเอกสารประเภทไหนครับ เอ่อที่ใช้คีย์ลงไปในคอมพิวเตอร์มีขั้นตอนอย่างไรบ้างครับ
เอกสารก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการแพทย์ ข้อมูลเกี่ยวกับประกันชีวิตค่ะ จะมีการนำเอาเอกสารมาคีย์ลงในคอมพิวเตอร์ ก็มีเพื่อนร่วมงานที่คอยสอนงานและช่วยแก้ไข ดิฉันจะดูข้อมูลว่าชื่อตรงหรือเปล่า บางครั้งก็เกิดความสับสนบ้างค่ะ ก็พยายามนะคะ ใจสู้กับงาน ในเอกสารจะมีตารางที่บอกชื่อ และรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับการบาดเจ็บของลูกค้า ตรวจสอบว่ามีการอนุมัติหรือยัง ถ้าอนุมัติแล้วก็จะทำการเก็บรายชื่อเอาไว้ ถ้ารายชื่อไหนที่ยังไม่มีการอนุมัติ จะทำการเก็บเอกสารแยกเอาไว้ค่ะ หลังจากนั้นก็รวบรวมเป็นหมวดหมู่ส่งให้คนอื่นต่อค่ะ ข้อมูลบางอย่างอาจมีการแก้ไข คนหูดีก็จะแนะนำ ดิฉันก็จะกลับมาดูข้อมูลที่ได้ทำการเก็บเอาไว้ ข้อมูลที่ได้ทำเก็บเอาไว้เป็นงานของดิฉันค่ะ เพื่อนร่วมงานก็จะจำได้ค่ะ ในการทำงานดิฉันจะตื่นเต้นกับงานและสนุกกับงานค่ะ ยิ้มแย้มแจ่มใสเสมอ เพื่อนหรือพี่ๆก็จะถามว่ารู้สึกอย่างไร ดิฉันก็ตอบว่าดีค่ะ มีความสุขสนุกในการทำงาน
ในการทำงานนั้นมีปัญหาหรืออุปสรรคไหมครับ
ก็มีปัญหาค่ะ ดิฉันก็ถามเพื่อนร่วมงานค่ะ เขาก็จะแนะนำว่าจะต้องทำยังไงบ้าง หรือในกรณีที่ไม่ผ่านการอนุมัติต้องทำยังไง เช่น นำรายชื่อมาตรวจ แยกแยะ และรวบรวมไว้ในหมวดหมู่เดียวกันแบบนี้ค่ะ
คุณทำงานอยู่ที่นี่นานหรือยังครับ
ทำงานอยู่ที่นี่ได้หนึ่งปีแล้วค่ะ
คุณมีความสับสนในรายชื่อหรือมีปัญหามากไหมครับ
มีปัญหาในส่วนนี้มากพอสมควรเลยค่ะ ในการทำตารางข้อมูลบางทีดิฉันก็สับสน แต่ก็พยายามตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาค่ะ
มีความสับสนและทำงานผิดบ่อยๆไหมครับ
ตารางงานก็จะมีช่องสีแดง ช่องสีเหลือง สีเขียว บางทีก็ทำให้มองไม่เห็นค่ะ ซึ่งค่อนข้างละเอียด เช่น ชื่อ อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ทำให้เกิดความสับสนและทำผิด ดิฉันก็ตลกตัวเองเหมือนกันนะคะ
สีต่างๆก็จะตรงกับข้อมูลในแต่ละส่วนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จะมีลำดับชื่อ ช่องจะเป็นสีเขียว ช่องสีเหลืองจะเป็นเกี่ยวกับการเงิน ดิฉันต้องจดจำตาราง พยายามไม่ให้ทำผิด แรกๆก็มีปัญหาบ้าง พอสักพักก็จะจำได้ค่ะ
อืมในช่วงแรกก็มีผิดบ้างแต่ทำบ่อยๆก็จะจำได้สามารถทำได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตอนแรกก็ไม่เคยชินกับการคีย์ข้อมูล ก็มีหงุดหงิดบ้างค่ะ พยายามใจเย็นๆ พยายามจดจำ พอทำงานไปเรื่อยๆ ก็จะชินกับงาน และทำได้อย่างสบายๆเลยค่ะ เพื่อนร่วมงานก็ดีใจไปด้วย ตอนแรกก็ถามเพื่อนร่วมงานบ่อยๆ เขาจะรำคาญไหม ก็พยายามขอให้เขาคอยช่วยเหลือ เพราะเป็นครั้งแรกที่ได้ทำงานประเภทนี้ เขาก็เข้าใจนะคะ หลังจากนั้นก็พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆ และสามารถทำได้เองค่ะ ตอนนี้ก็สนุกกับงานดีค่ะ
และคุณมีวิธีในการสื่อสารกับคนหูดีอย่างไรครับ
ใช้การเขียนค่ะ
อืมเพื่อนร่วมงานเข้าใจไหมครับ
เขาเข้าใจค่ะ แต่ก็มีเขียนสลับคำบ้าง เขาก็งง ดิฉันก็พยายามคิดจะเขียนยังไงให้เข้าใจ ดิฉันก็พยายามเรียนรู้วัฒนธรรมการเขียนของคนหูดีค่ะ คนหูดีก็เรียนรู้วัฒนธรรมของคนหูหนวกเหมือนกัน จึงเกิดความเข้าใจซึ่งกันและกันค่ะ
พอคุณได้มาทำงานและได้รับเงินเดือนคุณรู้สึกอย่างไรครับ
เมื่อก่อนดิฉันไม่มีเงินพอค่าใช้จ่ายเลยค่ะ ก็หาไปสมัครงานตามบริษัท พอได้เข้ามาทำงานที่นี่ พอได้รับเงินเดือน ได้มีเงินเก็บในธนาคาร มีชีวิตสบายมากขึ้น มีเงินให้กับครอบครัวและมีใช้จ่าย แต่ก็ต้องพัฒนาตัวเอง อยากมีเงินเหมือนเหมือนกับคนหูดีค่ะ
คุณอยากมีความชำนาญ และได้รับค่าตอบแทนที่มากขึ้น ในอนาคตอยากพัฒนาตัวเองเพื่อให้ได้เลื่อนขั้นงานไหมครับ
อยากค่ะ ดิฉันอยากมีตำแหน่งงานที่ดีขึ้น พยายามตั้งใจทำงาน พัฒนาตัวเองเพื่อจะให้มีตำแหน่งงานที่ดีขึ้น จะได้มั่นคง อยากมีตำแหน่งงานที่สูงขึ้นไปอีกค่ะ
ก็คือของทางฝ่ายบุคคลนะคะ ก็รับนโยบายจากทางผู้บริหารระดับสูงอะค่ะในการเปิดรับกลุ่มคนพิการนะคะ อันนี้เราก็รับคือไม่เฉพาะแต่สำนักงานใหญ่ศูนย์สาขาในกรุงเทพเราก็รับนะคะ อันนี้ทางผู้บริหารของแต่ละศูนย์สาขาก็รับนโยบายไปแล้ว รวมถึงทางต่างจังหวัดด้วยอะค่ะ ซึ่งตอนนี้ กลุ่มคนพิการที่มีอยู่ก็เรียกเรียกได้ว่าทั่วทุกภาคของประเทศแล้วนะคะ ตอนนี้แล้วถ้าพูดถึงในในแง่ของกฎหมายอะค่ะที่ได้กำหนดไว้ว่าพนักงานหนึ่งร้อยคนจะต้องมีคนพิการหนึ่งคนนะคะตอนนี้เราก็รับมาทั้งหมดสามสิบห้าคนแล้วนะคะก็แต่ถ้าเกิดจะดูว่าให้ได้ตามสัดส่วนตรงนี้เราก็ยังมี มีช่องทางอยู่มีมีตำแหน่งที่ยังว่างอยู่นะคะอีกประมาณยี่สิบกว่าตำแหน่งอะค่ะ ก็เรียกว่าน้องสามารถปรับตัวที่จะเข้าทำงานนะคะปรับตัวกับงานลักษณะงานต่างๆก็สามารถปรับตัวได้นะคะรวมถึงในเรื่องของการปรับตัวใช้ชีวิตกับเพื่อนร่วมงานหรือกับทางหัวหน้างานตรงนี้ก็คือน้องก็อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะคะแต่แต่โดยภาพรวมก็สามารถที่จะทำงานได้อย่างดีอะค่ะสำหรับความก้าวหน้าของตำแหน่งน้องคนพิการนะคะก็เรียกได้ว่าไม่แตกต่างกับ พนักงานปกตินะคะเรามีสายความก้าวหน้าเท่าเทียมกันนะคะก็อยากจะให้กำลังกำลังใจน้องๆทุกคนนะคะ สามารถที่จะพัฒนาศักยภาพต่างๆนะคะเข้ามาร่วมงานกับเราได้ค่ะ
คุณทำงานอยู่ที่นี่ อยากพัฒนาตัวเองเพื่อเลื่อนขั้นการทำงานไหมครับ
มีค่ะ อาจจะไม่ใช่ในเรื่องของตำแหน่งงานที่ทำอยู่ อาจเป็นเรื่องของการสื่อสารมากกว่า เช่น เวลาเข้าไปคุยกับหัวหน้า หรือเข้าไปคุยกับเพื่อนร่วมงาน ก็ใช้ทั้งภาษามือบ้าง ภาษาเขียนบ้าง อ่านปากบ้าง เพื่อให้ตัวเองเกิดการพัฒนาได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
คุณเข้าไปพบหัวหน้าคุณ ใช้วิธีการสื่อสารกับหัวหน้าอย่างไรครับ
การที่ไปพบหัวหน้าก็ใช้การเขียนค่ะ หัวหน้าก็อยากให้ดิฉันฝึกการพูด พยายามพูด ฝึกในเรื่องการเขียนและพูดค่ะ เผื่อในอนาคตอาจจะมีการเลื่อนขั้นจะได้ไม่ลำบาก
อืม เวลาที่เขียนสื่อสารจะเขียนคำสลับไปสลับมาใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็ดีขึ้นกว่าเดิมแล้วใช่ไหมครับ
ก่อนที่ดิฉันจะมาทำงานที่นี่ ดิฉันก็อ่านพวกหนังสือการ์ตูน หนังสือพิมพ์ แต่ก็ยังมีเขียนผิดอยู่ดี แต่พอนานๆเข้า พวกหนังสือเหล่านี้ก็จะมีบางคำที่จะคุ้นชิน สะดุดตาอยู่บ่อยๆ เวลาที่จะเขียนให้คนหูดีดู เขาก็จะเข้าใจ ก่อนที่จะได้แบบนี้ ต้องอ่านหนังสือให้เยอะๆ ให้คนหูดีช่วยแก้ภาษาของเรา เขาเองก็อยากให้เราพัฒนาขึ้นด้วยค่ะ
ใช้การจดจำคำต่างๆในหนังสือใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถ้าไม่ฝึกการอ่าน การส่งข้อความไปก็จะไม่เข้าใจ การสื่อสารกับคนหูดีก็จะเป็นไปได้ยาก คนหูดีก็แนะนำให้อ่านให้มากๆ ฝึกเขียนให้เท่ากับคนหูดี ดิฉันก็ได้อ่านตามที่คนหูดีแนะนำ แปลกใจตัวเองเหมือนกันที่สามารถเขียนสื่อสารได้ดีและยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
คนหูดีก็ช่วยแก้ไขและแนะนำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คุณรู้สึกอย่างไรครับ
รู้สึกดีค่ะ การสื่อสารด้วยภาษามืออาจจะเป็นสิ่งที่ยาก ใช้การเขียนจะง่ายกว่า ผิดบ้างก็ไม่เป็นไร จะต้องพยายามเพื่อให้เท่ากับคนหูดี ไม่มองว่าตัวเองด้อยกว่า เวลาว่างๆ ก็ต้องพยายามฝึกฝนตัวเอง ไม่ใช่ฝึกฝนแค่ภาษามืออย่างเดียว จะต้องฝึกฝนการเขียนไปด้วย
ในการทำงานเนี่ยในกรณีที่พักกลางวัน เอ่อ คุณไปคนเดียวหรือว่าไปกับกลุ่มเพื่อนครับ คุณมีวิธีการสื่อสารกับเพื่อนๆของคุณอย่างไรครับ
ดิฉันเป็นคนหูหนวกคนเดียว เวลาเดินไปเพื่อนๆก็จะเดินมาชวนค่ะ ก็ไปกับเขานะคะ แต่ก็ยังไม่สนิทกันเท่าไหร่ เพราะไม่สามารถสื่อสารได้ก็ใช้โทรศัพท์พิมพ์ข้อความสื่อสารกันค่ะ เช่น ไปกินข้าวที่ไหน ร้านไหน บางทีก็อาศัยการเขียน บางทีคนหูดีก็ช่วยเขียนและอธิบายให้ค่ะ อะไรที่ดิฉันไม่รู้ หรือทำอะไรไม่เป็น เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวจะช่วยอธิบาย ตอนนี้ดิฉันก็มีเพื่อนเป็นกลุ่มคนหูดี ที่เป็นเพื่อนร่วมงาน และก็มีเพื่อนๆที่เป็นคนหูหนวกค่ะ
คุณเคยมาทำงานช้าบ้างไหมครับ
ไม่นะคะ เพราะกลัวด้วยค่ะ กลัวเวลาหัวหน้ามองว่าเราอ่ะเป็นคนหูหนวกและยังมาทำงานสายอีก น้อยค่ะ ที่จะมาช้า กลัวว่ามาช้าแล้วจะโดนหักเงินเดือนค่ะ ปรับเปลี่ยนเวลาตัวเอง เพื่อให้มาทำงานตรงเวลาจะได้ไม่มีปัญหาในการทำงานค่ะ
ดีมากเลยครับ ไม่มีการลาไม่เคยมาสายเลย คุณทำงานได้ดีมากๆเลยครับ มีความรับผิดชอบในการทำงาน หลายๆคนอาจจะเรียนอยู่ หรือกำลังจะจบการศึกษา หรือว่าคนที่ว่างงานอยู่ คุณมีอะไรจะฝากถึงกลุ่มคนเหล่านั้นบ้างหรือเปล่าครับ
ดิฉันไม่อยากให้คนหูหนวกว่างงานเลยค่ะ ดิฉันอยากแนะนำถึงคนที่เรียนจบแล้ว อย่าอยู่บ้านเฉยๆ ทำตัวว่างๆ อยู่กับครอบครัวให้คนอื่นมาว่าเอาได้ ก็อยากจะช่วย อาจจะมาสมัครงานที่บริษัทนี้ก็ได้ค่ะ ลองเข้ามาทำงานร่วมกับคนหูดี อยู่ในสังคมการทำงาน จะได้เกิดการพัฒนาตัวเองเพื่อให้เท่าเทียมกับคนหูดี เข้าใจการทำงาน มีความสนใจที่อยากจะทำงาน ดิฉันเห็นคนหูหนวกจำนวนมากที่ว่างงานอยู่ ก็อยากสนับสนุนให้พวกเขาให้ได้เข้ามาทำงานค่ะ
ดีมากเลยครับ คุณได้มาทำงานที่นี่ได้หนึ่งปี แล้วไม่เคยลา ไม่เคยมาสาย ดีมากครับ อย่างนี้คุณจะได้รับเงินโบนัสไหมครับ
ได้รับนะคะ ก่อนที่จะได้รับ ดิฉันจะต้องไม่เคยลา ไม่เคยมาสาย ต้องพบปะกับคนหูดี ยิ้มแย้มแจ่มใส ตั้งใจทำงาน เมื่อถึงเวลาก็จะได้ค่ะ
แล้วถ้าคุณได้รับเงินโบนัส คุณจะเอาเงินโบนัสไปใช้จ่ายอย่างไรบ้างครับ
ดิฉันนำเงินโบนัสไปฝากธนาคาร จะได้มีเงินเก็บเยอะๆ และนำไปสร้างบ้าน ซื้อรถยนต์ ไปเที่ยวต่างประเทศ เพื่อหาประสบการณ์ให้กับตัวเองค่ะ
ดีมากครับ ทำงานและรู้จักเก็บออม รู้จักวางแผนใช้เงิน ผมต้องขอบคุณที่เล่าสิ่งต่างๆให้ฟังในวันนี้ครับ ทุกคนได้เห็นตัวอย่างของคุณพรเพ็ญแล้วใช่ไหมครับ บริษัทวิริยะประกันภัย ก็ได้ให้โอกาสกับคุณพรเพ็ญได้เข้ามาทำงาน ซึ่งมีคนหูหนวกเพียงคนเดียว สามารถทำงานและสื่อสารเข้ากับเพื่อนร่วมงานได้เป็นอย่างดี ผมอยากฝากถึงคนที่กำลังจะจบการศึกษา หรือกำลังว่างงานอยู่ครับ ตอนนี้ก็ยังมีตำแหน่งงานที่ว่างอยู่ อยากให้ทุกคนได้ไปสมัครกันครับ รายการสี่แยกไร้เสียงก็ได้หมดเวลาลงแล้วครับ ในครั้งต่อไปผมจะนำเสนออาชีพอะไรนั้น ติดตามได้ในตอนต่อไปครับ ผมและทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
นี่แหละคือมือที่มีฝัน ที่พร้อมจะฝ่าฟันไขว่คว้าไปตามที่ใจมันต้องการ มือที่ไม่เคยแพ้ สื่อสารยืนยันว่าไม่ยอมทิ้งฝัน สี่แยกไร้เสียง